จงเริ่มต้นลงมือทำ ก้าวแรกสู่ความเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเริ่มต้นลงมือทำเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา หลายคนอาจมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ แต่หากปราศจากการลงมือทำ ความฝันและความคิดเหล่านั้นจะเป็นเพียงแค่ภาพเลือนลางในจินตนาการไม่เคยก้าวสู่โลกแห่งความจริง ความฝันคือเชื้อเพลิง แต่การลงมือทำคือเครื่องยนต์ ความฝันเปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางเรา มันสร้างแรงผลักดันและปลุกพลังใจในวันที่เราเหนื่อยล้า แต่ถึงแม้แสงสว่างนั้นจะสวยงามเพียงใด หากเรายืนอยู่กับที่โดยไม่ขยับ มันก็ไม่อาจพาเราไปสู่เป้าหมายได้ การลงมือทำจึงเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ช่วยให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ลองคิดดูว่าหากโทมัส เอดิสัน ผู้คิดค้นหลอดไฟ ยอมแพ้ตั้งแต่ความพยายามครั้งแรก โลกของเราคงไม่มีแสงสว่างในยามค่ำคืน หรือหากนักเขียนชื่อดังเลิกเขียนหนังสือ เพราะกลัวคำวิจารณ์ งานเขียนที่ทรงคุณค่าคงไม่อาจส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ทุกคนล้วนมีความฝัน แต่ความฝันจะกลายเป็นจริงได้ จำเป็นต้องอาศัยมากกว่าแค่ความคิด ความฝันเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่จุดประกายให้เรามีแรงบันดาลใจ แต่สิ่งที่จะขับเคลื่อนให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ คือการลงมือทำ การกระทำเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ทำไมเราถึงกลัวการเริ่มต้น หลายครั้งที่คนเรากลัวการเริ่มต้น อาจเป็นเพราะความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เช่น กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่ความจริงคือ ความกลัวเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่เราสร้างขึ้นในจิตใจ และมันจะลดน้อยลงเมื่อเราเริ่มก้าวออกไปทำสิ่งต่างๆ บางคนอาจรอเวลาที่สมบูรณ์แบบก่อนที่จะเริ่ม แต่ในความเป็นจริงไม่มีเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกสิ่ง หากเรารอจนพร้อม เราอาจจะไม่ได้เริ่มต้นเลย การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มักมาพร้อมกับความกลัว ความวิตกกังวล และความไม่มั่นใจ เหตุผลที่ทำให้เรากลัวการเริ่มต้นมีหลายประการ เช่น กลัวความล้มเหลว เราทุกคนต่างไม่อยากล้มเหลว การเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เผชิญหน้ากับความล้มเหลว ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยง กลัวความไม่รู้ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายถึงการก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคย ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง และไม่แน่ใจในตัวเอง กลัวความคิดเห็นของคนอื่น เราอาจกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับสิ่งที่เราทำ หรืออาจกลัวว่าจะถูกวิจารณ์ ขาดแรงบันดาลใจ บางครั้งเราก็ขาดแรงผลักดันที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง วิธีเอาชนะความกลัวและเริ่มลงมือทำ 1. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แทนที่จะเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่จนรู้สึกกลัว ลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นส่วนย่อยๆ แล้วทำทีละขั้นตอน เช่น หากคุณอยากเขียนหนังสือ ลองเริ่มจากการเขียนวันละ 200 คำ แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ จะช่วยให้เรารู้สึกว่างานที่ต้องทำนั้นไม่ยากเกินไป และสามารถทำได้สำเร็จ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ใหญ่โตและซับซ้อนเสมอไป การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจและทิศทางในการดำเนินชีวิต 2. เปลี่ยนความคิดลบให้เป็นพลังบวก ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโต ลองคิดดูว่าทุกครั้งที่ลงมือทำ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร คุณก็ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การคิดบวกจะช่วยให้เรามีความสุขและมีพลังในการดำเนินชีวิต สร้างระบบสนับสนุนตัวเอง บอกคนใกล้ชิดเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ เพื่อให้พวกเขาช่วยสนับสนุน หรือหาเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมายคล้ายกัน เพื่อสร้างแรงกระตุ้นและกำลังใจ การมีเพื่อนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจ จะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ หรือลองมองหาแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จ หรือจากเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ 4. ลงมือทำเลย แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ ความสมบูรณ์แบบมักเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการ เมื่อคุณเรียนรู้และปรับตัวในระหว่างทาง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด การผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ การเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาขึ้น การลงมือทำเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง ทุกการเริ่มต้นอาจดูเล็กน้อย แต่หากทำอย่างต่อเนื่อง มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ลองมองย้อนกลับไปในสิ่งที่คุณเคยทำสำเร็จ คุณจะเห็นว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่คุณกล้าลงมือทำ ดังนั้นหากวันนี้คุณยังลังเล ลองตั้งสติและบอกตัวเองว่า ถึงเวลาลงมือทำแล้ว เริ่มจากก้าวเล็กๆ ในวันนี้เพื่อสร้างเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เพราะในท้ายที่สุดชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝันที่ไม่เคยลงมือทำ แต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการกระทำที่ขับเคลื่อนความฝันไปข้างหน้า สรุป การเริ่มต้นลงมือทำเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การแบ่งเป้าหมายให้เป็นส่วนย่อย การหาแรงบันดาลใจ และการไม่กลัวที่จะผิดพลาด เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้เราเอาชนะความกลัว และเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้ การลงมือทำไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย แต่ยังช่วยให้เราพัฒนาตนเองและสร้างความสุขให้กับชีวิตอีกด้วย ดังนั้นจงเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะได้เห็นว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพียงแค่คุณออกเดินก้าวแรก